สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ วันนี้ 16 พฤศจิกายน 2564 ครับ นำเรื่องข้าวหอมมะลิครับเงินส่วนต่างงวด 4 ชาวนารับสูงสุดถึง 58,988 บาทมาเล่าให้ฟังครับ ใครเป็นคนได้เงินสูงสุดถึง 59,988 บาทนี่ครับ แล้วคนที่ไม่ได้รับสูงสุดเขาลงทะเบียนปลูกกี่ไร่เขาจะได้เงินกี่ บาท ดูตามตารางในคลิป นี้เลยครับข้าวหอมมะลิครับส่วนต่างงวด 4 ผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 29 ตุลา 64 ถึง 4 พฤศจิกายน 64 นะครับ ราคาประกันครับ รัฐบาลประกันรายได้ 15,000 บาทต่อตันนะครับ ราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิง 10,786 บาท 53 สตางค์นะครับ รัฐบาลจะต้องชดเชยส่วนต่างตันละ 4,213 บาท 47 สตางค์นะครับ ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันนะครับ แล้วใครจะได้ 14 ตันครับก็คือผู้ที่ ลงทะเบียนปลูก 39 ไร่นะครับ 39 ไร่นี่เท่า 39 ไร่คูณผลผลิต 359 กิโลกรัมต่อไร่แล้วหารด้วย 1,000 เนี่ยจะได้เกิน 14 ตันแล้ว แต่รัฐบาลจะจ่ายส่วนต่างให้เพียง 14 ตัน ก็ 14 ตันคูณด้วย 4,213 บาท 47 สตางค์ ที่รัฐบาลจ่ายส่วนต่างงวดนี้นะครับ ก็จะได้สูงสุด 58,988 บาทนะครับ ซึ่งทั้งผู้ที่ลงทะเบียนปลูก 39 ไร่ หรือลงทะเบียนปลูกเกิน 39 ไร่ ก็ได้เงินเท่ากันสูงสุด 58,988 บาท ได้จาก ประกันรายได้สูงสุด 14 ตันครับตันละ 4,213 บาท 47 สตางค์นะครับ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนปลูกน้อยกว่านี้ ลงทะเบียนปลูกตั้งแต่ 1 ถึง 38 ไร่นะครับต้องคำนวณว่าตัวเองได้เงินกี่บาทไปดูวิธีคำนวณครับ วิธีคำนวณก็คือเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนนะครับคูณด้วย 359 กิโลกรัมต่อไร่นะครับข้าวหอมมะลิแล้วหารด้วย 1,000 ก็จะได้เข้าเป็นจำนวนตันเสร็จแล้วเอามาคูณส่วนต่างรอบนี้ที่รัฐบาลจ่ายส่วนต่างตันละ 4,213 บาท 47 สตางค์นะครับ ก็จะทราบว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ให้ดู 1 ไร่ก่อนนะครับ 1 ไร่ก็คือเอาจำนวน 1 ไร่คูณผลผลิต 359 กิโลกรัมต่อไร่ก็จะได้ข้าว 359 กิโล ทีนี้ทำให้เป็นตันก็พันมาหารก็จะได้ ปลูก 1 ไร่ก็จะคำนวณข้าวได้ 0.359 ตัน รัฐบาลจ่ายส่วนต่าง 4,213 1,512.47 บาทต่อตัน ก็จำนวนตันที่ได้คูณด้วย 4,213 บาท 47 สตางค์ 1 ไร่ก็จะได้เงิน 1,512 บาท 64 สตางค์นะครับสำหรับงวด 4 นะครับ ใครฟังมาถึงงวดนี้ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ไม่อยากจะฟังคลิปต่อจนจบก็สามารถ เลิกฟังก็ได้นะครับ เพราะรู้แล้วตอนนี้ว่า 1 ไร่ ได้ 1,512 บาท 64 สตางค์เพราะฉะนั้นใครลงทะเบียนกี่ไร่ ตั้งแต่ 1 ถึง 38 ไร่นะครับ ใครลงทะเบียนตั้งแต่1ถึง38 ไร่ อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทได้เงินกี่บาทก็จำนวนไร่คูณด้วยไร่ละ 1512.64 ไร่ละ 1512.64 ก็จะรู้ว่าเป็นเงินกี่บาทนะครับ ส่วนใครลงทะเบียน 39 ไร่หรือเกิน 39 ไร่ไม่ต้องคูณเพราะว่า ได้สูงสุด พูดให้ฟังไปแล้วเมื่อกี้ จะคูณเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนตั้งแต่1ถึง38 ไร่ อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณด้วยไร่ละ 1,512 บาท 64 สตางค์ ก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทนะครับ เอาละครับส่วนใครขี้เกียจไปคิดไปคูณฟังต่อตั้งแต่บัดนี้ไปจนจบฟังอย่างเดียวก็จะรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทครับ ข้าวหอมมะลิครับ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว29 ตุลา64ถึง4 พฤศจิกายน64งวด4ได้เงินเท่าไหร่ดูครับ ลงทะเบียนปลูก1ไร่ได้เงินส่วนต่างจากรัฐบาล 1,512 บาท 64 สตางค์นะครับตั้งแต่ไร่ที่2เป็นต้นไปจะไม่อ่านสตางค์นะครับเพื่อความประหยัดเวลา ปลูก2ไร่ได้ 3,025 บาทครับ3ไร่ได้ 4,537 บาท4ไร่ได้ 6,050 บาท5ไร่ได้ 7,563 บาท6ไร่ได้ 9,075 บาท7ไร่ได้ 10,588 บาท8ไร่ 12,101 บาท9ไร่ 13,613 บาท10ไร่ 15,126 บาท11ไร่ 16,638 บาท12ไร่ 18,151 บาท13ไร่ 19,664 บาท14ไร่ 21,000 12 13ไร่ 19,664 บาท14ไร่ 21,176 บาท14ไร่นะครับ15ไร่ 22,689 บาท16ไร่ 24,202 บาท17ไร่ 25,714 บาท18ไร่ 27,227 บาท19ไร่ 28,740 บาท20ไร่ 30,252 บาท21ไร่ 31,765 บาท22ไร่ 33,277 บาท23ไร่ 34,790 บาท 4 ไร่ 36,303 บาท 25 ไร่ 37,815 บาท 26 ไร่ 39,328 บาท 27 ไร่ 40,841 บาท 28 ไร่ 42,353 บาท 29 ไร่ 43,866 บาท 30 ไร่ 45,379 บาท 31 ไร่ 46,891 บาท 32 ไร่ 48,404 บาท 33 ไร่ 49,916 บาท 34 ไร่ 51,429 บาท 35 ไร่ 52,942 บาท 36 ไร่ 54,454 บาท 37 ไร่ 55,967 บาท 38 ไร่ 57,480 บาท 39 ไร่หรือเกิน 39 ไร่จะได้เงินเท่ากันสูงสุด 58,988 บาทครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวนานะครับ ทุกคนทุกท่าน ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อน ได้ดูด้วยกันนะครับญาติพี่น้องได้ดู กดแชร์ไปทางเฟซทางไลน์ได้หมดนะครับ นะกดไลค์ด้วย นะครับถ้าท่านชอบแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ออกไป ถ้าท่านเป็นคนมาดูคลิปช่องของเราใหม่และไม่เคยกดติดตามมาก่อน ถ้าท่านอยากจะดูคลิปดีๆแบบนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราขึ้นคลิปใหม่ทีไรท่านจะเห็นคลิปดีๆแบบนี้ทุกทีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ